การเดิน 5 เมตร หรือ 5 meters time walk test เป็นแบบทดสอบการทรงตัวขณะเคลื่อนไหวหรือที่เรียกว่า Dynamic Balance ซึ่งทำได้ง่ายประหยัดและรวดเร็ว สามารถใช้เปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงของตัวแปรการเดินต่างๆ ของผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี ตลอดถึงใช้เป็นตัวสะท้อนถึงคุณภาพของการเดิน Gait Quality ในมิติต่างๆ ได้ เช่น ความเร็วในการเดิน ความยาวของการก้าว ความถี่ของการก้าวเท้า การทดสอบนี้ช่วยให้เราเห็นถึงความสามารถของผู้สูงอายุ ทั้งในด้านการทรงตัว การเคลื่อนไหว ความเร็ว ตลอดทั้งการควบคุมร่างกายในขณะเดิน โดยการเดินในพื้นที่ระยะสั้น ซึ่งสามารถใช้นำไปประเมินความเสี่ยงด้านสุขภาพในอนาคตได้อีกด้วย อุปกรณ์และพื้นที่ที่ต้องใช้ในการทดสอบมีดังนี้ เลือกพื้นที่สำหรับการทดสอบเป็นพื้นที่เรียบ แข็งไม่ลื่น และไม่มีสิ่งกีดขวาง ความยาวของพื้นที่ควรไม่น้อยกว่า 10 เมตร และมีแสงสว่างเพียงพอกำหนดจุดเริ่มต้นที่ 0 เมตร และจุดสิ้นสุดที่ 10 เมตร สามารถใช้กรวยพลาสติกหรือเครื่องหมายที่พื้น เพื่อทำให้เห็นได้ชัดเจนทั้ง 2 จุด บนทางเดินให้กำหนดจุดสำหรับจับเวลาดังต่อไปนี้ จุดเริ่มจับเวลาอยู่ที่ระยะ 2.5 เมตร จากจุดศูนย์เริ่มต้น จุดหยุดจับเวลาอยู่ที่ระยะ 7.5 เมตร จากจุดเริ่มต้น ดังนั้นช่วงระยะทางที่ใช้สำหรับการวัดความเร็วในการเดินต่อเนื่องจะเท่ากับ 5 เมตร ขั้นตอนในการประเมินการเดิน 5 เมตร หรือ 5 meters time walk test มีอะไรบ้าง เตรียมตัวผู้ทดสอบให้ผู้ทดสอบยืนรอที่จุดออกตัว หรือเริ่มต้นที่ 0 เมตร และเตรียมพร้อมรับคำสั่ง เมื่อพร้อมแล้วให้พูดว่าไปได้เพื่อเริ่มการเดิน ผู้ทดสอบจะต้องออกเดินจากจุดศูนย์ไปถึงจุดหยุดเดิน หรือจุดสิ้นสุดที่ 10 เมตร แล้วหยุดยืนอยู่ที่จุดนั้น ถ้าหากต้องการทดสอบความเร็วการเดินแบบปกติ อย่างที่เรียกว่า self-selected comfortable speed ไม่ต้องกำหนดความเร็วในการเดินในคำสั่ง ปล่อยให้ผู้รับการทดสอบเดินตามสบาย หากต้องการทดสอบความเร็วสูงสุดของการเดินหรือ fast gait speed ให้เพิ่มคำสั่งว่า ให้เดินด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่มั่นใจว่าจะไม่เสียการทรงตัวระหว่างการเดิน ขั้นตอนการทดสอบขั้นที่ 1 ผู้ทดสอบยืนรอที่จุดเริ่มต้น 0 เมตร พร้อมเริ่มต้น ขั้นตอนที่ 2 สังเกตการก้าวเท้าเมื่อเท้าเหยียบหรือก้าวข้ามเส้นเริ่มจับเวลาที่ 2.5 เมตร ผู้ควบคุมการทดสอบให้เริ่มจับเวลาและนับก้าวนั้นเป็นก้าวที่ 0 ก้าวต่อไปให้นับเป็นก้าวที่ 1 และต่อไปเรื่อยๆ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อผู้ทดสอบเหยียบหรือก้าวข้ามเส้นหยุดจับเวลาที่ 7.5 เมตร ให้หยุดจับเวลา บันทึกเวลาเป็นวินาที และบันทึกจำนวนก้าวจนถึงก้าวสุดท้าย ผู้ทดสอบพัก 3 นาที แล้วทำการเดินอีก 1 รอบ บันทึกค่าทั้ง 2 รอบ แล้วนำค่าเฉลี่ยมาคำนวณ หากต้องการประเมินคุณภาพการเดินหรือ Gait Quality เพิ่มเติม สามารถทำได้ดังนี้ 1. บันทึกวิดีโอเพื่อสังเกตและประเมินคุณภาพการเดินในภายหลัง 2. สังเกตคุณภาพการเดินโดยไม่จับเวลาและนับก้าวไปพร้อมกัน เหตุที่ไม่แนะนำให้ทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน เพราะว่าจะทำให้การประเมินไม่แม่นยำ การแปลผลการทดสอบด้านที่ 1 ในด้านความเร็วการเดิน ให้นำเวลาที่ได้จากการจับเวลาทางเดินทางราบระยะ 5 เมตร สูตรคำนวณก็คือความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลา หน่วยที่ได้จะเป็นเมตรต่อวินาที ถ้าความเร็วต่ำกว่า 0.8 เมตรต่อวินาที อาจบ่งชี้ถึงสุขภาพที่ถดถอย และหากต่ำกว่า 0.6 เมตรต่อวินาที อาจบ่งชี้ถึงความสัมพันธ์กับผลลัพธ์สุขภาพที่แย่ลงอย่างต่อเนื่องได้ การแปลผลทดสอบในด้านที่ 2 คือด้านความยาวของระยะก้าวให้นำจำนวนก้าวที่นับได้จากการเดินระยะทาง 5 เมตรนั้น มาคำนวณสูตรก็คือ ความยาวของระยะก้าวคำนวณจากระยะทางเป็นเมตร หารด้วยจำนวนก้าวแล้วคูณด้วย 100 แปลงหน่วยให้เป็นเซนติเมตร ผู้หญิงค่าปกติอยู่ที่ 50-60 เซนติเมตร ผู้ชายอยู่ที่ระหว่าง 60-70 เซนติเมตร โดยหากความยาวก้าวน้อยกว่า 50 เซนติเมตร ให้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าปกติของผู้สูงอายุ และอาจบ่งชี้ถึงความบกพร่องในการเดินหรือการเคลื่อนไหวที่ลดลง การแปลผลการทดสอบด้านที่ 3 คือด้านความถี่ของการก้าวเท้า ให้นำจำนวนก้าวที่นับได้ และเวลาที่ใช้จากการเดินทางราบระยะ 5 เมตร มาคำนวณ สูตรก็คือ ความถี่ในการก้าวขา เท่ากับจำนวนก้าวที่นับได้หารด้วยเวลาเป็นวินาที แล้วคูณด้วย 60 เพื่อแปลงหน่วยเป็นจำนวนก้าวต่อนาที ค่าปกติผู้หญิงอยู่ที่ 95-129 ต่อนาที ผู้ชายอยู่ที่ 90-115 ก้าวต่อนาที โดยหากความถี่ของการก้าวเท้าต่ำกว่า 79 ต่อนาที ให้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าปกติ และอาจบ่งชี้ถึงปัญหาในการเคลื่อนไหว ปัญหาการทรงตัว หรือความเสี่ยงในการหกล้มที่เพิ่มขึ้นได้ ค่าตัวแปรทั้ง 3 นี้ที่คำนวณได้เป็นค่าเฉลี่ย จึงไม่สามารถบอกความไม่สมมาตรหรือความแปรปรวนไม่คงที่ในระหว่างการเดินได้ พึงระวังในการแปลผล กรณีที่ผู้สูงอายุไม่สามารถเดินได้โดยไม่มีคนช่วยพยุงหรือจับประคองไม่ควรทำการทดสอบนี้ เพราะแม้การช่วยพยุงเพียงเล็กน้อยเช่นการพยุงแขนการพูดเชียร์หรือการให้คำแนะนำในขณะเดิน มากน้อยต่างกันล้วนส่งผลต่อสมรรถภาพในการเดินที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ เหตุเพราะปริมาณของการช่วยเหลือต่างๆ ก็ไม่สามารถวัดหรือบันทึกได้อย่างแน่นอน จึงทำให้ไม่สามารถประเมินความสามารถในการเดินของผู้ทดสอบได้อย่างเที่ยงตรงแท้จริง